สวัสดีครับนักเรียนนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะ เราได้รู้เกี่ยวกับพื้นฐานการเขียน CSS การเขียน การกำหนดตัวเลือกหรือ selector นะกำหนดตัวเลือกที่จะควบคุมตกแต่ง แล้วก็คลิปที่แล้วก็คือเกี่ยวกับการใส่สีตัวอักษร สีตัวอักษรนะสีพื้นหลัง นะที่ครูได้สอนไปได้นำมาใช้แน่นอนอย่างนี้ก็จะเป็น Toggle Blue Deep Pink นะ Toggle Blue เราเอาว่าสีพวกนี้มาทำแบบเมนูต่างๆนะเป็นสีพื้นหลังเว็บต่างๆทำสีนะแล้วก็ทำสีพื้นไป เราได้เรียนรู้สีไปแล้วนะได้เรียนรู้ พื้นหลังไปแล้วนะ คลิปนี้นะครูจะพูดถึง นะเดี๋ยวเอาเป็นคลิป เล็กๆนะค่อยเอามาประกอบกันนะคลิปนี้จะพูดถึงการทำเส้นขอบ เส้นขอบหรือ border นะการทำเส้นขอบต่างๆอย่างเงี้ย อย่างรูปภาพนะเราทำเป็นเหมือนรูปการ์ดนะมีเส้นขอบต่างๆนะ คราวนี้คลิปนี้พูดถึงการทำเส้นขอบนะ หลักๆแล้วนี่นะก่อนที่จะพูดถึงการทำเส้นขอบเนี่ย เดี๋ยวขอเปิด ไฟล์งานประกอบขึ้นมาก่อน พูดถึง การที่เราจะกำหนดนะเขียนที่เราต้องมีความเข้าใจว่า เส้นขอบเนี่ยนะ ให้มองเป็น สี่เหลี่ยมให้มองเป็นสี่เหลี่ยมนะ content นี่ก็คือเนื้อหาใช่ไหมอันนี้ก็คือเนื้อหาที่เรา จะใส่เข้าไปนะ เปรียบเทียบก็เหมือนอันนี้แหละนะ อันนี้คือส่วนเนื้อหาเราสามารถแทรก เพิ่มเติมได้นะอันนี้คือส่วนเนื้อหา content นะ ส่วนที่เป็น border นะคลิปนี้นะก็คือสีนี้นะเป็นสีออกเขียวอ่อนๆนะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมองออกว่าข้างบนเนี่ย เขาเรียกว่า top ถ้าเราต้องการเขียนเส้นข้างบนเราก็บอกว่า border top นะ ฝั่งขวาก็จะเป็น border right border bottom นะ border left นะพวก <coughs> top right bottom left นี่ มันจะนำไปใช้ทั้ง นะ padding นะซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปที่ครูจะสอนเรื่อง padding แล้วก็ margin ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือบนก็คือ top นะขวาคือ right นะ แล้วก็ล่างก็คือ bottom นะ ซ้ายก็คือ left นะ แล้วก็จะพูดถึง width กับ height นะความ กว้างความสูงต่อไปนะแต่คลิปนี้จะโฟกัสไปที่ การใส่เส้นขอบนะ ให้จำ concept ให้ได้ว่าข้างบนให้เรียกว่า top นะขวา right R I G H T ข้างล่าง bottom นะ ซ้าย left นะ คลิปนี้ คุณครูก็จะมีอยู่ 4 แบบให้ทำก็คือหนึ่งก็คือทำเส้นขอบทั้งหมด ทั้ง 4 ด้านนะบนขวาล่างและซ้ายนะ หรือทำเฉพาะเส้นขอบข้างล่างอย่างเดียวนะเขียนยังไง อันที่ 3 ก็จะเป็นเส้นขอบทั้ง 4 ด้านนะ แล้วก็ทำให้มันโค้งมน เราก็จะนำมาใช้กับพวกนี้ให้มันมนนิดหนึ่งนะ พอสวยงามนะเราจะมาใช้ในพวกนี้นะ แล้วก็สุดท้ายก็คือทำเส้นขอบด้านซ้ายนะพร้อมกับการใส่สีพื้นหลัง นะหลักๆในคลิปนี้จะทำงี้คราวนี้เรามาดูในของ HTML นะ ในส่วนของ HTML นะ มาดูว่าใน HTML มีอะไรบ้างนะ ใน HTML เนี่ย หลักๆเราก็จะทำอะไรนะเราใช้คราวที่เราฝึกใช้แท็ก P บ้าง แท็ก P ก็คือย่อหน้าหรือ paragraph อันนี้เราก็ยังอยู่ที่คลาสนะใช้เป็นคลาสนะ ถ้าเป็นขอบทั้งสี่ด้านเราก็ตั้งชื่อคลาสว่า on border นะ ถ้าเป็นด้านล่างก็ border top พวกนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะนี่คือเป็นคลิปที่ สอนไว้ให้เข้าใจก่อนให้เข้าใจพื้นฐานให้นักเรียนเข้าใจพื้นฐานมันก่อน นะอันนี้ก็คือ border ซ้ายแล้วก็ตามด้วยพื้นหลัง โอเคอันนี้ก็เป็น CSS นะครูจะเขียนแบบคลาสทั้งหมดเลย ชื่อคลาสให้มันเวลาเราตั้งชื่อคลาสต้อง ตั้งให้เราเข้าใจ ให้กับคนเขียนโปรแกรมเขาให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนเขียนเข้าใจคอมพิวเตอร์ตั้งยังไงก็ได้มันอ่านไม่หมด แต่เราเขียนให้มันเข้าใจง่ายสำหรับเวลาเรามาตรวจสอบข้อผิดพลาดต่างๆนะโอเคนะเดี๋ยวครูขอลบตัวนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นทำตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ save นะทำเสร็จแล้วก็ save save นะก็ลอง อันนี้ก็ลอง reload ดูก่อนนะ อันนี้ก็จะคงไว้นะ อันดับแรกเลยเราจะทำเส้นขอบให้มัน มีด้านทั้งสี่ด้านนะแล้วก็เขียนแท็ก P ลงไปนะลองใช้แท็ก P บ้างนะ แท็ก P นะแท็กเปิดแท็กปิด แท็กปิดนะนี่ก็ใส่เนื้อหาลงไปว่า เส้นขอบสี่ด้านนะ เส้นขอบ สี่ด้าน แล้วก็ตั้งมาเดิมตั้งคลาสซะนะ คลาส ก็จะเขียนควบคุมด้วยคลาสนะ ชื่อคลาสว่าอะไรว่า อาจจะว่า on border ก็ได้นะ border ทั้งหมดนะเราได้ชื่อคลาสมาแล้วเสร็จนะ เราก็มาเขียน css นะ คลาสก็คือ css ก็คือจุดใช่ไหมชื่อก็ตามนี้เลยนะ ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์แล้วก็ copy มานะ copy แล้วก็วางนะ เราเขียน CSS บางทีดูเหมือนเยอะที่จริงแล้วเราเขียนไปเรื่อยๆมันก็จะ ไม่มีอะไรนะคลาสชื่อว่า on border เราต้องการอะไรเราต้องการให้มันมีขอบทั้งสี่ด้านก็คำสั่งก็คือ border colon นะ ตัวเลขมันจะมีอยู่3ชุดนะชุดแรกความอันแรกคือความกว้างเราต้องการให้มันมีความกว้างเท่าไหร่ มีขนาดเท่าไหร่ก็10 px หน่วยคอมพิวเตอร์ก็จะเปลี่ยน px ชนิดอันที่2ก็ชนิดนะ solid นะ ชนิดอันที่3สี แล้วก็ลองใช้สีที่เราเรียนเคยเรียนมานะ deep pink สีค่าสีในคลิปที่แล้วเราเรียนมาเราเซฟดูนะเส้นขอบก็จะเป็น10นี่เส้นขอบก็คือเส้นสีเขียวนี่แหละมันจะมีขนาดเป็น10พิกเซลนะชนิด solid นะ solid ก็คือเป็นเส้นทึบอย่างนี้นะ deep pink ก็คือสีเพราะฉะนั้นค่ามันก็จะมี border อันแรกก็จะเป็นความกว้างอันที่สองก็จะเป็นชนิดของเส้นอันที่สามก็จะเป็นสี ลอง reload ดู เซฟแล้วต้องเซฟทั้งสองตัว เซฟทั้ง HTML และ CSS เราก็จะได้เส้นขอบมาแล้วนะ ถ้ามันใหญ่นะเราก็ปรับนะ เป็น1 px นะเส้นมันก็จะเล็ก เห็นไหมเส้นก็ได้ละเส้นทั้งสี่ด้านนะ เราพูดถึงชนิดนะชนิดของเส้นครูก็จะใช้อยู่หลักๆก็จะใช้อยู่สองชนิดก็คือเป็นเส้นทึบนะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจุดๆนะเพราะฉะนั้นจุดๆนี่ก็จะเป็นแบบ นะรู้แค่สองอย่างก็พอคือเป็นจุดๆก็คือ dotted dot dotted t t o t w e dotted นั่นเป็นเส้นจุดๆนะเป็นเส้นไข่ปลาเช็คดู เราก็จะเห็นเป็นเส้นไข่ปลาใช่ไหม เผื่อเราอยากได้ใช้นะหลักๆเราก็จะมีแหละไม่ solid ก็ dotted นะ solid solid lid save เราได้แล้ว อันนี้คือเราได้แล้วเส้นขอบนะเส้นขอบทั้งสี่ด้านใช่ไหม ได้แล้วนะเราใช้แค่คำสั่งนี้คำสั่งเดียวนะชนิดที่สองนะ สมมติว่าเราต้องการให้มันมีเฉพาะเส้นข้างล่างเราจะทำยังไงนี่ก็ copy มาก่อนนะ เวลาทำข้างล่างเราก็จะ copy แล้วก็เปลี่ยนนะ เส้นขอบด้านล่างนะ ใส่ข้อความลงไป เส้นขอบด้านล่างเราก็อาจจะบอกว่า border เปลี่ยนคลาสเป็น border bottom ข้างล่างก็คือ bottom นะ bottom T O M เราได้ละคลาสเราจะชื่อว่าคลาส CSS bottom นะเอาไว้ ให้มันเป็น ให้มันมีเฉพาะเส้นข้างล่างแล้วก็ จุดแล้วก็ class bottom นะปีกาเปิดปิด ใส่คำสั่งลงไปนะแล้วก็เซฟดูก่อนเซฟ <coughs> นะเราจะได้มาแล้วนะ แต่ว่าคำสั่งยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนเราต้องการให้ มีเฉพาะเส้นข้างล่างใช่ไหมข้างล่างคืออะไร border bottom นะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะแต่ถ้าเราเขียนอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะควบคุม ทั้งสี่ด้านนะแต่ถ้าเราต้องการ fix ให้เป็นเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งเราก็เขียน border ขีด bottom นะคือ BTOM นะ ให้มันเป็นชนิดขีดความกว้างเท่าไหร่เอาสัก2 px นะขนาด2 px ชนิด เป็น solid นะ solid สีdeep deep deep sky blue sky แปลว่าท้องฟ้า ลองเปลี่ยนสีอื่นๆบ้าง deep sky blue ลอง reload ดู เราก็ได้แล้วใช่ไหม เฉพาะเส้นขอบด้านล่างแต่ถ้าเราต้องการ เส้นขอบด้านบนเราก็สามารถเราต้องการเพิ่มให้มันมีเส้นขอบด้านซ้ายด้วยสิ ซ้ายคืออะไรซ้ายก็คือ border left เราก็สามารถเขียนแบบนี้ลงไปได้เลย border ซ้ายก็คือ left ขนาดเท่าไหร่2 px solid สีอะไรเอาเป็นสี orange save นะ border left ก็คืออะไรด้านซ้ายเพราะนั้นมันจะเกิดเส้นอยู่ด้านซ้ายขึ้นมาเราก็ reload เราก็ได้เส้นนะใช่ไหม อันนี้คือเราสามารถเขียนได้เช่นให้มันอยู่ฝั่งขวานะฝั่งขวาเราก็เหมือนเดิมนะ copy มา แล้วก็มาวางนะเปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวาก็คือ right R I G H R I G H สีเป็นสีอะไรเราทบทวนค่าสี ในคลิปที่แล้วสี tomato tomato นะเป็นสีออกโทนแดงๆเราก็ได้แล้วนะค่าสีมาแล้ว ด้านบนล่ะเราเรียนรู้ไปทุกด้านนะ ด้านบนแล้วก็บนก็คืออะไร top นะ top สองสีอะไรสีอะไรนะ สีเทาสี gray เราลองดู เราก็จะได้สีเป็นโทนสี gray อันนี้คือการ ควบคุมนะการควบคุมเฉพาะ เราต้องการด้านไหนบ้างนะต้องการทีละด้านอันนี้คือควบคุมทีเดียว นะควบคุมนะอันนี้ mark ไว้แล้วว่าเราไม่ใช้แล้วก็ comment ไว้อันนี้ คือการ comment ปิดเปิดอย่างนี้ save นะมันก็จะมีแค่เส้นสีฟ้า นะมันจะมีสีฟ้าเส้นเดียวส่วนคำสั่งพวกนี้มันก็จะไม่ประมวลผลนะลอง reload ดู เราได้แล้วนะการทำเส้นขอบนะด้านล่างต่อไป อันที่สามนะเราจะทำให้เส้นขอบมีทั้งสี่ด้านนะ แต่ให้มันมนให้มันมีขอบมนใช่ไหมเราก็มาเหมือนเดิมนะ copy มานะ วางลงไปอันนี้เราจะให้เส้นขอบ สี่ด้านนะ มนนะเป็นขอบมนนะโอเค เราอาจจะตั้งว่า border อะไรนะ ฝึกเรียนรู้ไปด้วยก็ radius radius ก็คือขอบมน R D I U S radius โอเคเราได้ชื่อคลาสมาแล้วเราก็ copy มา ตั้งชื่อคลาสลงไปว่าเป็น border radius นะเราก็ใส่นะ เราต้องการที่เราจะทำให้มันมีขอบมนเราต้องสร้างขอบขึ้นมาก่อนนะก็คือต้อง สร้างขอบขึ้นมาก่อนทั้งสี่ด้านก็ border border ขนาดเท่าไหร่เอาสัก 5px นะชนิดเป็น solid สี สีอะไรบ้างสี violet violet นะ เรา test ดูก่อนนะปึ๊บ reload ดูซิ เราก็ได้เส้นขอบมาทั้งสี่ด้านแล้วส่วนที่เหลือก็คือมนแล้วก็เพิ่มคำสั่งนะ อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ border radius border radius นะมีขนาดเท่าไหร่3พิกเซล px นะ save ถ้าเรา reload เราก็จะได้ขอบที่มันมีความมนนะ เรา reload ดู เราก็ได้ขอบมนแล้วนะแล้วก็ปรับตามความเหมาะสมขึ้น1 px แค่นี้ก็พอนะเห็นไหมเราก็ได้แล้วไอ้ปุ่มพวกนี้เราไปใช้ตรงไหนนี่เรามาใช้ตรงนี้ตรง เมนูพวกอ่านต่ออย่างนี้ก็ได้เราก็ปรับให้มันมี radius สักนิดหนึ่ง เอามาใช้ตรงนี้ เราได้แล้วนะเส้นขอบสี่ด้าน พร้อมมนอันสุดท้ายนะ จะพูดถึงเส้นขอบให้มันมีเส้นขอบด้านซ้าย ขนาด 5px ด้านล่าง 1px นะแล้วก็ใส่สีพื้นมันจะมีอยู่3คำสั่งนะหนึ่งก็คือเส้นขอบด้านซ้าย เส้นขอบด้านล่างแล้วก็สีพื้นนะแล้วก็ copy อันนี้มานะ copy นะวางนะครับตัวนี้เราจะบอกว่า border อะไรนะ border left left แล้วก็มี bg ด้วย นะ เส้นขอบนะเส้นขอบด้านอะไรนะ เส้นขอบด้านซ้ายนะใส่ลงไป ซ้าย ซ้าย ล่างนะเส้นขอบด้านล่างแล้วก็ ให้มีพื้นหลังด้วย โอเค save นะ เราจะใส่เส้นขอบด้านซ้ายนะด้านล่างแล้วก็พื้นหลัง แล้วก็มาเหมือนเดิมแล้วก็ copy นะ ภาพที่เราสร้างไว้นะ แล้วก็ใส่จุดลงไปก่อนแล้วก็วางนะ ปีกาเปิดปิดนะ กำหนดค่าลงไปเราต้องการให้มีค่าอะไรบ้างอันดับแรก เราต้องการให้มีด้านซ้ายใช่ไหมเหมือนเดิมก็ border กำหนดเฉพาะด้านซ้ายแล้วก็ left ขนาดเท่าไหร่เอาสัก15 px นะ ชนิดเป็น solid สีเป็นอะไรสีอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้ orange deep sky blue deep pink ใช้ไปแล้วสี darker blue ลองใช้ดู darker blue ลอง Ctrl S ลอง save นะทำไปทีละอย่าง เราได้มาแล้วเส้นขอบด้านซ้ายต่อไป เส้นขอบอะไรเส้นขอบด้านล่างด้านล่าง ให้ดูภาพนี้ประกอบเลยเรียน border ข้างล่างก็คืออะไร bottom ขนาดเท่าไหร่ขนาดสัก3 px นะ solid เอาเป็นแบบ light gray G E Y สีไหนที่เราไม่เคยใช้แล้วก็ฝึก ใช้สีบ่อยๆเอาเราก็ได้ละ เห็นไหมเราได้ละ border นะต่อไปเราอะไรนะ ใส่พื้นหลัง พื้นหลังก็เหมือนเดิมนะคำสั่งเดิมก็คือ background C A G R O U N D background อะไรนะ background color เอาไปสีอะไรสีอะไรที่ยังไม่ใช้ตามมาตู้ violet ใช้แล้ว deep pink deep sky blue เอาสีเขียวแล้วกัน background color ก็จะเป็นอะไรนะ medium มี D R U S medium เดียม C green ลอง save ดูนะ reload ดู เราก็จะได้ตัวนี้แล้วใช่ไหม <coughs> นะคลิปนี้เราก็ได้แล้วนะจะเสริมนิดหนึ่งเอาเป็นอะไรนะ color นะ ให้มันมีสี สีอะไรนะสีขาวสีตัวซื้อเป็นสีขาวฝึกใช้ โค้ดนี้บ้างนะโค้ดแบบแฮกบ้าง โอเค เราก็ได้แล้วนะ สรุปแล้วคลิปนี้นะ คลิปนี้ในสิ่งที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจเลยก็คือ เราต้องมองว่า ให้มองว่ามันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมซะนะ border ให้คิดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเข้าไว้นะข้างบนให้ถ้าเป็น border เราก็บอกว่า border top นะ ข้างล่างอันนี้ก็ขวาก็จะ right นะข้างล่างก็จะ bottom นะ tom นะไม่ใช่ ton นะ bottom นะเขียนให้มันถูกเลยนะ มันจะเป็น tom นะ bottom left นะ left อันนี้เขาเขียนผิดไม่เป็นไรนะต้องเป็น bottom tom แล้วก็ left ซ้ายบนขวาล่างนะจำให้แม่น คลิปต่อไปพูดถึงนะ padding ก็จะ padding ก็คือบนขวา ล่างซ้ายนะจำให้แม่นนะ แล้วก็เราก็ทบทวนองค์ความรู้เดิมๆเราก็คือพวกค่าสีต่างๆที่เรานำมาใช้นะ โอเคนะหลักๆ CSS ไอ้หลักๆ border ก็จะมีอยู่2ตัว นะที่ใช้ก็คือไม่ solid ก็เป็น dotted นะ DED เรานำไปใช้นะพวก dotted เราจะนำมาใช้ตรงนี้นะ ตรงเมนูเซตข้างล่างที่เป็นจุดๆเพื่อความสวยงามนะคลิปนี้นะครูก็ เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้านะพูดถึง padding ค่อยเรียนรู้ไปทีละจุดทีละจุดนะเดี๋ยว จะได้ไม่ต้องยากมากนะโอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้นะ